สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาดูที่รายการวอลเลย์บอลหญิง U19 ชิงแชมป์โลกปี 2025 กันต่อก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆ U19 ทีมชาติไทยด้วยนะครับเข้ารอบ 16 ทีมแบบหวุดหวิดจริงๆนะก็ทั้งฝีมือตัวเองนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ คู่อีก2คู่ที่เราลุ้นให้แพ้ก็แพ้จริงๆนะฮะแล้วก็แพ้ค่อนข้างขาดเหมือนกันส่วนน้องๆแพ้แต่ว่าแพ้ค่อนข้างสูสีจนทำให้เราได้คะแนนมา1แต้มแล้วก็เข้าสู่ในรอบ 16 ทีมต่อไปซึ่งต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้โอ้โหดุเดือดแล้วก็มันสุดๆเลยนะครับมาดูรายละเอียดต่างๆกันเลย คู่แรกอียิปต์เจอกับเม็กซิโกครับซึ่งคนไทยหลายคนนะเข้าไปเชียร์ให้อียิปต์แพ้เม็กซิโกนะใช่แบบเป็นเม็กซิโกเต็มที่เลยนะครับมีเชื้อสายเม็กซิโกเยอะนะครับผลการแข่งขันอียิปต์แพ้เม็กซิโกไป 0-3 เซตสกอร์ 12-25 23-25 แล้วก็ 24-26 ครับต้องบอกว่า2เซตหลังนี่โอ้โห ใจหายกันเลยนะเพราะว่าอียิปต์นี่ก็ ไม่เบาเหมือนกันพยายามที่จะเอาชนะเม็กซิโกให้ได้แต่สุดท้ายแล้วเม็กซิโกก็เป็นฝ่ายเอาชนะไปอย่างหวุดหวิดเหมือนกันนะครับในช่วงของเซต2เซต3นะ แล้วก็คู่ต่อมาครับคู่ระหว่างอาร์เจนตินาเจอกับโดมินิกันผลการแข่งขันอาร์เจนตินาเอาชนะโดมินิกันไปได้ 3-2 เซตสกอร์ 25-21 21-25 22-25 25-23 แล้วก็ 15-12 คู่ต่อมาเป็นคู่ระหว่างโปแลนด์เจอกับสเปน ผลการแข่งขันโปแลนด์เอาชนะสเปนไปได้ 3-2 เซตสกอร์ 20-25 25-15 25-23 23-25 แล้วก็ 15-8 คู่ต่อมาตูนิเซียเจอกับชิลีผลการแข่งขันตูนิเซียแพ้ชิลีไป 2-3 เซตสกอร์ 25-18 19-25 22-25 25-18 แล้วก็ 14-16 คู่ต่อมาโครเอเชียเจ้าภาพเจอกับทีมชาติไทยผลการแข่งขันโครเอเชียเอาชนะทีมชาติไทยไปได้ 3-2 เซตสกอร์ 19-25 25-17 25-19 20-25 แล้วก็ 15-8 ก็ถือว่าเต็มที่เหมือนกันนะครับน้องๆ U19 ไทยเราถึงจะแพ้ก็ตามแต่ว่าถือว่าสุดยอดนะครับสำหรับแมตช์นี้แล้วก็คู่ต่อมาเซอร์เบียเจอกับบราซิลครับผลการแข่งขันเซอร์เบียแพ้บราซิลไป 1-3 เซตสกอร์ 25-21 21-25 12-25 แล้วก็ 21-25 คู่ต่อมาครับบัลแกเรียเจอกับเปรูผลการแข่งขันบัลแกเรียเอาชนะเปรูไปได้ 3-0 เซตสกอร์ 25-17 25-18 แล้วก็ 25-23 คู่ต่อมาจีนเจอกับเบลเยียม ผลการแข่งขันจีนเอาชนะเบลเยียมไปได้ 3-0 เซตสกอร์ 25-18 27-25 แล้วก็ 25-21 ทีนี้มาคู่ช่วงของเวลาตี 2ครับนี่เลยครับคู่นี้แคนาดาเจอกับเยอรมนีผลการแข่งขันแคนาดาแพ้เยอรมนีไป 1-3 เซตสกอร์ 25-18 16-25 15-25 แล้วก็ 23-23 2025 ก็ต้องบอกว่าใจคว่ำไปตั้งแต่ช่วงของแคนาดาเอาชนะเยอรมนีไปได้ก่อนในเซตแรกนะครับแต่สุดท้ายแล้วเยอรมนีมาเก็บอีก3เซตรวดข้างหลังนะทำให้เยอรมันเอาชนะแคนาดาไปได้3-1เซตนั่นเองนะ คู่ต่อมาครับเปอร์โตริโกเจอกับไต้หวัน ไต้หวันนี่ก็แข็งแกร่งจริงๆนะครับเปอร์โตริโกแพ้ไต้หวันไป2-3เซตสกอร์22-25 19-25 25-22 25-20 แล้วก็12-15 คู่ต่อมาสหรัฐอเมริกาเจอกับตุรกีผลการแข่งขันสหรัฐอเมริกาเอาชนะตุรกีไปได้3-1เซตสกอร์25-19นะครับ20-25 25-22 แล้วก็25-23แล้วก็คู่สุดท้ายของการแข่งขันในรอบแรก U19 คู่ระหว่างอิตาลีเจอกับญี่ปุ่นผลการแข่งขันอิตาลีเอาชนะญี่ปุ่นไปได้3-1เซตสกอร์25-21 16-25 25-22 แล้วก็25-21นี่คือสรุปผลการแข่งขันทุกคู่ค่ำคืนที่ผ่านมาครบหมดแล้วนะครับในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง U19 ชิงแชมป์โลกในรอบแบ่งกลุ่มหรือว่ารอบแรกครับทั้งสาย A B C D นะ ทีนี้มาดูช่วงการแข่งขันของน้องๆ U19 ไทยเจอกับเจ้าภาพโครเอเชียกันหน่อยครับ ก็ต้องบอกว่านะครับถือว่าทำได้ดีกว่าแมตช์ที่ผ่านๆมา แอดมินก็ชื่นชมน้องๆนะครับพยายามใจสู้แต่ว่าก็ไม่สามารถเอาชนะทางด้านโครเอเชียได้เพราะโครเอเชียก็มีดีของเขาเหมือนกันนะครับ โดยน้องๆ U19 ไทยครับในเซตแรกเนี่ยโอ้โหทำให้คนไทยได้ชื่นใจนะครับก็สามารถเอาชนะโครเอเชียไปได้ก่อนสกอร์ 25-19 ฟอร์มมานี่คือแบบเต็มที่จริงๆนะครับในช่วงของเซตแรกนะเป็นโครเอเชียครับ error ค่อนข้างบ่อยเสถียรภาพทีมเหมือนกับมันหลุดนะฮะเนื่องจากว่าน่าจะโดนเกมการเล่นแบบเอเชียแบบไทยนะฮะเขาน่าจะ เล่นไม่ค่อยออกกันสักเท่าไหร่นะฟอร์มหลุดเยอะเหมือนกันนะครับก็เป็นไทยชนะไปก่อนนำไปก่อน 1-0 นะฮะต่อมาครับโครเอเชียปรับโครงสร้างได้นะครับแล้วก็ระบบทีมรวมถึงการ scout ของทางด้านสตาฟโค้ชนะครับแนะนำวิธีการเล่นเริ่มบล็อกได้จับบล็อกดีนะครับแล้วก็การตีบอลสูงขึ้นนะครับแล้วก็แท็กติกการตีบอลของโครเอเชียค่อนข้างดีกว่านะในเซตที่2สามารถเอาชนะไทยไปได้ 25-17 ทำให้เสมอกัน 1-1 เซตมาเจอกันในเซตที่3ในเซตที่3นี้นะครับสไตล์การเล่นของโครเอเชียก็คล้ายๆกับในเซตที่2นะใช้ ในส่วนของบอลเร็วด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยโครเอเชีย ใช้เกมเสิร์ฟที่ค่อนข้างดีมาก แล้วก็ตีบอลสูง ใช้บอล3เมตรเป็นหลักเลยนะครับเท่าที่แอดมินดูนะ3เมตรกลางซ้ายขวานะครับทำให้โครเอเชียนะครับสามารถเอาชนะไทยไปได้ในเซตที่3ด้วยสกอร์ 25-19 ขึ้นนำเป็น 2-1 เซต ทีนี้จุดเปลี่ยนเป็นเซตที่4นะครับน้องๆ U19 ไทยไม่ยอมจริงๆครับเซตที่4นี่มีการขนผู้เล่นสำรองลงมาหลายคนเหมือนกันครับสลับสับเปลี่ยนกันนะก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับได้พักตัวหลักด้วยส่วนหนึ่งและ ในเรื่องของแท็กติกการเล่นนะครับถือว่าน้องๆเข้ากันได้ดี ลิฟก็ทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับรับบอลตบบอลเสิร์ฟน้องๆก็ค่อนข้างเหนียวกันเลยทีเดียวในเซตที่4นะเสถียรภาพทีมแอดมินมองว่าถือว่าดีกว่าเซต2เซต3พอสมควรเลยแต่ว่าโครเอเชียก็ไม่ยอมนะก็พยายามแบบเร่งเกมทำให้ ไทยเราเนี่ยนะครับรวนให้ได้เพื่อที่จะชนะแต่ว่าไทยเราก็มีเกมเสิร์ฟที่ดีด้วยนะครับรวมถึงน้องๆเล่นเริ่มเข้ามือกันแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับเป็นทางด้านไทยเราสามารถเอาชนะโครเอเชียไปได้ด้วยสกอร์ 25-20 ในเซตที่4 เสมอกัน 2-2 เซตต้องไปตัดสินกันในเซตที่5 เซตที่ 5 นี้นะครับโอ้โหโครเอเชียแก้เกมค่อนข้างดีครับและอีกอย่างหนึ่งครับโครเอเชียมีผู้เล่นที่เสิร์ฟดีมากๆเลยนะครับในช่วงของจังหวะต้นเซตถึงกลางเซตนะโอ้โหทำให้ไทยเราเปิดบอลลำบากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของเกมบล็อกของโครเอเชียค่อนข้างจับบล็อกได้ดีด้วยครับสุดท้ายแล้วเป็นโครเอเชียเอาชนะทีมชาติไทยไปได้ในเซตที่ 5 ด้วยสกอร์ 15-8 ก็สรุปแล้วนะครับโครเอเชียเอาชนะทีมชาติไทยไป 3-2 เซตครับ ทีนี้คะแนนหลังจบการแข่งขันครับถ้าเป็นในเรื่องของ Attack เกมรุกเนี่ยโครเอเชียดีกว่าเล็กน้อยครับ53ไทยเรา49เกมบล็อกครับโอ้โหคนละเรื่องเลยนะครับเกมบล็อกโครเอเชีย18ไทย2นะครับถ้าโครเอเชียมีเกมบล็อกไม่ดีนี่ไทยเอาชนะได้เลยแมตช์นี้นะก็ต้องบอกกันอย่างนี้เพราะว่าหลายๆคนนะครับยังจมบล็อกอยู่นะน้องๆก็ต้องไปปรับแท็กติกการตีบอลอีกนะครับก็ฝึกซ้อมกันต่อไป ส่วนในเรื่องเกมเสิร์ฟไทยเราทำได้ดีกว่านะครับเสิร์ฟ ace ไป6ทางด้านโครเอเชีย5แต่ว่าโครเอเชียก็เสิร์ฟดีเสิร์ฟหนักนะแต่ว่าไทยเรานะครับเปิดบอลแรกนะครับผิดพลาดน้อยวันนี้นะครับถือว่าทำได้ดี เปอร์เซ็นต์ error ครับโครเอเชียมีเยอะกว่านะครับถึงประมาณ10นะเพราะว่าระบบโครเอเชียค่อนข้างรวนเวลาสาวไทยเราทำได้แต้มนะครับเนื่องจากว่าอย่างที่บอกก็ไม่ค่อยคุ้นชินกับการเล่นกับโซนเอเชียสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นรุ่นใหม่ๆที่เพิ่งมาเจอกันนะก็อาจจะมีรวนบ้างตามระบบนะครับส่วนในเรื่องของการขุดบอลเนี่ยเป็นไทยเราทำได้ดีกว่าครับ107โครเอเชีย98แน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเรารับบอลตบบอลเสิร์ฟเยอะเลยนะครับแต่ว่าริบของเราก็ทำงานได้ดีแล้วก็ผู้เล่นหลายๆคนนะถือว่าการประคับประคองการรองบอลหรือเกมรับเนี่ยนะครับถือว่าค่อนข้างเหนียวนะ ทีนี้คะแนนรายบุคคลครับ ก็ขอชื่นชมน้องณัฐวรรณนะฮะเบอร์ 7เนี่ย ค่อนข้างตีบอลได้ดีนะครับตี touch block ออกข้างนอกก็เขาทำได้ดีนะครับก็คือมีแท็กติกในการตีทำไป16แต้มนะครับก็จากเกมรุกทั้งหมด16แต้มเลยนะครับขึ้นตีกระหน่ำอย่างเดียวเลย แล้วก็รองลงมาเป็นน้องวิสรุตานะครับหัวเสาได้11แต้มครับจากเกมรุก10แต้มแล้วก็จากเสิร์ฟอีก1 S นะฮะ แล้วก็น้องณัฐริกาบอลเร็วครับทำไป10แต้มจากเกมรุก1บล็อก1แล้วก็ เสิร์ฟอีก2ต่อมาครับ ได้7แต้มนะครับจากน้องแคบหมูสุภาวดีตำแหน่งหัวเสา5แต้มจากเกมรุกแล้วก็เสิร์ฟ ace ไป2นะครับวันนี้แคบหมูก็ถือว่าโดนจับบล็อกเยอะแล้วก็ตีไม่ค่อยผ่านบล็อกสักเท่าไหร่ก็ทำได้ไป5แต้มจากเกมรุกแต่ว่าน้องก็มาช่วยทีมได้ในเรื่องของเกมเสิร์ฟนะครับได้2 ace ไปแล้วก็ที่เสิร์ฟไม่ได้ ace เนี่ยก็คือเหมือนกับน้องก็สามารถทำให้คู่ต่อสู้เปิดบอลแรกลำบากเหมือนกันนะฮะ ต่อมาน้องศศิธรนะครับน้องเบอร์10เป็นบอลเร็วทำไป6แต้มนะครับ ได้เกมรุก5แล้วก็บล็อก1อ่ะศศิธรนี่ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นก็ยังโอเคเลยนะครับในแต่ละแมตช์นะ ต่อมาครับที่เซอร์ไพรส์หน่อยนะเป็นน้องปายณภัสสรพุ่มนินตำแหน่งบีหลังครับก็ได้เปลี่ยนตัวผู้เล่นลงไปเนี่ยนะครับน้องปายถือว่าเป็นผู้หนึ่งนะครับ ที่ทำแต้มได้แบบเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จดีมากแล้วก็ดีสุดในทีมด้วยถึงจะมีโอกาสในการเล่นน้อยนะฮะเนื่องจากว่าปายเนี่ยมีโอกาสในการเล่นประมาณ8ครั้งนะครับ แล้วก็น้องทำได้4แต้ม จากเกมรุกนะครับถือว่าน้องทำได้ดีหลายคนนะครับที่ได้ดูการถ่ายทอดสดเนี่ยจะเห็นชัดเจนปายเนี่ยนะครับบางลูกตีเหนือบล็อกได้นะเพราะว่าเขาตัวสูงแล้วก็ตัวสูงก็พอๆกับทางด้านโครเอเชียเลยบางคนเนี่ยที่เป็นหัวเสายังต่ำกว่าเขาอยู่เลยนะเพราะว่าปลายสูงประมาณ192โดยประมาณนะครับถือว่าน้องน่าจับตามองนะแอดมินมองว่าอย่างนี้นะครับเพราะว่าเริ่มฉายแววออกมาแล้วว่า ได้ บอลเข้ามือเนี่ยได้โอกาสในการทำแต้มเนี่ยน้องก็ถือว่าไม่ได้ทำให้ผิดหวังเลยนะครับ แล้วก็กรกนกทำไป2แต้มนะฮะแล้วก็ณัชยาตำแหน่งหัวเสาทำไปแต้มหนึ่งอ่ะนี่คือคะแนนรายบุคคลทีนี้ถ้าเรามาดูเปอร์เซ็นต์นะครับความสำเร็จหรือว่าเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของทำเกมเนี่ยนะครับว่าโอกาสมากน้อยเทียบกับแต้มที่ได้มาเป็นอย่างไรนะ ถ้าเป็นน้องเบอร์7น้องณัฐวรรณเนี่ยนะครับ ก็ 19.61 ไม่ได้ติดลบก็ถือว่าน้องโอเคนะครับ แล้วก็ น้องปายทำได้ดีสุดครับก็คือ 37.50 ถ้าเราดูในส่วนของโอกาสคือ 8 ลูกนะครับทำไป 4 แต้มถือว่าทำได้ดีมาก ส่วนคนที่ค่อนข้างติดลบหน่อยครับจะเป็นน้อง แคบหมูสุภาวดีนะครับ 11.76 แล้วก็น้องวิสรุตาครับติดลบไป 6.15 ใครได้ดูนี่ก็จะเห็นชัดเจนว่าน้องค่อนข้างจมบล็อกบ่อยเหมือนกัน แต่ทั้งนี้นะครับเรื่องแท็กติกการตีบอลเนี่ยปรับได้ และที่สำคัญนะครับในบางลูกที่เป็นแต้มสำคัญนะครับน้องเบอร์ 12 วิสรุตาเนี่ยเขาก็สามารถ ทำได้ดีเหมือนกันนะในเซตที่ 4 นี่ก็อาศัยจังหวะการขึ้นตีของเขานะครับทำให้ น้องๆ U19 ไทยได้ ชัยชนะมาในเซตที่ 4 แต่ว่าเซตที่ 5 นี่ก็อย่างที่บอกนะครับโครเอเชียเขาก็แข็งแกร่งอยู่แล้วก็ปรับแก้เกมขึ้นมาได้นั่นเอง ทีนี้ มาดูตารางคะแนนล่าสุดเลยนะครับก็คือจบรอบแรกรอบแบ่งสายแล้วนะฮะ ทีมที่ผ่านเข้ารอบมีสายละ4ทีมดังนี้ครับ สาย A นะฮะ ก็จะมีอันดับหนึ่งคือโครเอเชียเป็นแชมป์กลุ่มนะครับมี13แต้มก็ชนะทั้ง5แมตช์เลยครับ อันดับ2เยอรมนีอันดับ3เม็กซิโกอันดับที่4เป็นไทยนะฮะ ชนะแมตช์หนึ่งได้มา4แต้มอันดับ5แคนาดาชนะแมตช์หนึ่งได้3แต้มอันดับ6อียิปต์ ชนะแมตช์หนึ่งได้3แต้ม ก็เป็นโครเอเชีย เยอรมนีเม็กซิโกแล้วก็ทีมชาติไทยเข้าสู่ในรอบ16ทีม ทางด้านทีมชาติไทยของเรานะครับเข้าสู่รอบ16ทีมในฐานะอันดับ4ของกลุ่ม A นั่นเอง ต่อมาครับ กลุ่ม B อันดับ1เป็นบราซิลครับชนะทั้ง5แมตช์ไม่มีแพ้มี14แต้มอันดับ2ไต้หวันฮะชนะ4แมตช์มี11แต้มอันดับที่3เซอร์เบียอันดับที่4อาร์เจนตินาอันดับที่5เปอร์โตริโกกับโดมินิกันอันดับ6ตกรอบนะครับมีบราซิลมีไต้หวันมีเซอร์เบียมีอาร์เจนตินาเข้าสู่ในรอบ16ทีม บราซิลเข้าสู่รอบ16ทีมในฐานะแชมป์กลุ่ม B ต่อมากลุ่ม C ครับกลุ่ม C อันดับที่1คือโปแลนด์ครับแข่ง5แมตช์ชนะทั้ง5แมตช์มี13แต้มอันดับ2บัลแกเรียอันดับ3สหรัฐอเมริกาอันดับที่4ตุรกีอันดับ5สเปนอันดับ6เปรูสเปนกับเปรูตกรอบนะครับเข้ารอบก็เป็น โปแลนด์บัลแกเรียสหรัฐอเมริกาแล้วก็ตุรกี ซึ่ง โปแลนด์เข้าสู่ในรอบ16ทีมในฐานะแชมป์กลุ่ม C แล้วก็กลุ่ม D ครับกลุ่ม D จะมีอิตาลีครับเป็นแชมป์กลุ่มแข่ง5แมตช์ชนะทั้ง5แมตช์มี15แต้มอันดับ2เป็นจีนอันดับ3ญี่ปุ่นอันดับที่4เบลเยียมครับ แล้วก็อันดับ5ชิลีอันดับ6ตุนิเซียชิลีกับตุนิเซียเนี่ยนะครับก็ตกรอบส่วนอิตาลีจีน ญี่ปุ่นแล้วก็เบลเยียมผ่านเข้าสู่ในรอบ16ทีมอิตาลีเข้าสู่รอบ16ทีมในฐานะแชมป์กลุ่ม D อันนี้คือ รายละเอียดตารางคะแนนแล้วก็สรุปแล้วนะครับ4ทีมแต่ละสายรวมเป็น16ทีมเนี่ยนะเข้าสู่ในรอบ16ทีมต่อไปส่วนทีมไหนที่ตกรอบก็หล่นไปจัดอันดับกันต่อไปก็มีโปรแกรมตารางการแข่งขันทุกคู่อยู่แล้วนะครับทีนี้ ไทยเราเจอกับโอ้โหอาวุธหนักของสาย C เลยนะเพราะว่า A กับ C นะมันไขว้กันเพราะฉะนั้นไทยเราจะเจอกับโปแลนด์นะโปแลนด์เป็นแชมป์กลุ่ม C ผู้ที่ไม่ได้พ่ายใครเลยนะครับส่วนไทยเราเป็นอันดับ4ของกลุ่ม A ครับมาดูกันประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือไม่นะครับเพราะว่ารุ่นก่อนนะรุ่นน้องเฟิร์นวริศราปี 2023 นะครับคือเราไปไขว้สายเหมือนกันนะไปเจอกับจีนครับเป็นแชมป์กลุ่มแต่ว่าเราสามารถพลิกเอาชนะจีนได้3-2 เซตทีนี้รอบนี้เนี่ยไทยเราจะสามารถพลิกชนะโปแลนด์ได้หรือไม่ถ้าพลิกชนะได้ก็เข้าสู่ในรอบ8ทีมทันทีครับมาลุ้นกันครับคุณผู้ชมว่าจะสามารถทำได้หรือไม่น้องๆ U19 ของเรานะครับก็ถือว่าเป็นงานที่หินสุดๆเลยนะแต่ว่าทั้งนี้เนี่ยเข้าสู่ในรอบ16ทีมก็ถือว่าเก่งระดับหนึ่งแล้วนะก็มาดูกันครับมาชมมาเชียร์กันว่าผลจะออกมาอย่างไรนะครับ เดี๋ยวท่านมินมีตารางการแข่งขัน รายละเอียดเกี่ยวกับในเรื่องของวันเวลาเดี๋ยวจะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้มาดูคะแนนสถิติการแข่งขันนะครับแบบ top อันดับเลยนะก็คือรวมทั้งหมดเลยเป็น static นะครับ U19 ระดับโลกเลยนะครับในการแข่งขันในรายการนี้ถ้าเป็นในเรื่องของ Best Scorer นะครับค่อนข้างห่างเหมือนกันทีมชาติไทยของเราแต่ถ้าเป็นในส่วนของ Best Attacker หรือว่าเกมรุกยอดเยี่ยมเนี่ยนะครับก็ยังห่างอยู่นะ เมื่อก่อนแคบหมูอยู่ต้นๆตอนนี้แคบหมูลดลงมาเยอะเลยนะครับเพราะว่าช่วงหลังๆมาแคบหมูทำแต้มไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับก็ตอนนี้อยู่อันดับที่17เท่ากับน้องณัฐวรรณนะครับ ทำไปคนละ50แต้มนะแล้วก็อันดับ19เป็นน้องวิศรุตาเสงนานะครับทำไป48แต้มนี่คือ Best Attacker เกมรุกยอดเยี่ยมครับต่อมาเป็นเรื่องของเกมเสิร์ฟยอดเยี่ยมครับ Best Server นะครับซึ่งขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับตอนนี้น้องติดอันดับ5นะครับ เป็นน้องสุภาวดีพันวิไลแคปหมูนะครับเสิร์ฟไป 7S นะฮะแล้วก็น้องสศิธรเจตตะ ทำไป 7S เหมือนกันนะครับเป็นตำแหน่งบอลเร็ว ก็ตอนนี้ยังเกาะอยู่ที่อันดับ 5 อยู่นะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะเกมเสิร์ฟของทีมชาติไทยนะต่อมาครับเป็น skill ของ best setter สำหรับปีนี้ U19 Best Setter ไม่ค่อยมาสักเท่าไหร่นะเพราะว่าอย่างดีสุดเนี่ยนะครับเป็นน้องปันทิตาคงนอกนะครับอยู่อันดับที่ 20 ทำไป 81 นะครับเซตสำเร็จไปนะ ก็อยู่อันดับค่อนข้างเยอะเหมือนกันเมื่อก่อนนี้นะครับน้องกนกพร ตำแหน่งเซตเตอร์เหมือนกัน U19 ของไทยปี 2023 เนี่ยนะครับอันนั้นอยู่อันดับต้นๆของ top score โลกของ U19 ก็ถือว่านะครับคือจะเห็นตัวโดดเด่นในแต่ละรุ่น ว่าโดดเด่นเนี่ยนะครับอยู่ที่ตำแหน่งไหนนะ ของไทยเราครับต้องตำแหน่งนี้นะฮะ ตำแหน่ง ตัวรับอิสระหรือว่าริเบโรนั่นเองครับ มี best digger แล้วก็ best receiver นะครับ ซึ่ง น้องสิริการดา ทำได้ดีมากครับติด top 2 ทั้งหมดเลยนะครับณเวลานี้นะ จบการแข่งขันเนี่ยแมตช์จบสายทุกคู่แล้วเนี่ยนะฮะการขุดบอลยอดเยี่ยมติด top 2 ของโลกตอนนี้นะครับ ขุดบอลไป 97 ครั้งนะครับซึ่งถ้าเป็นผู้ที่ทำได้ดีสุดเป็นโครเอเชียนะฮะทำไป 102 ส่วนอันดับ3เนี่ยจะเป็นตุรกีนะครับ73อันดับ4เป็นญี่ปุ่นนะฮะ70ในญี่ปุ่นยังไม่เท่าเราเลยนะครับโอ้โหเก่งมากๆเลยสำหรับน้องสิริการดานะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับอีก skill หนึ่งก็คือ best receiver ครับ น้องสิริการดาตอนนี้ติด top 2 ของโลกเหมือนกันครับอันดับที่1ของเป็นอาร์เจนตินานะครับ46สำเร็จนะฮะในการรับเสิร์ฟยอดเยี่ยมนั่นเองแล้วก็อันดับ2เป็นไต้หวันครับ39ซึ่งสิริการดาก็ รับเสิร์ฟได้39เท่ากับไต้หวันนะครับขอเสียงปรบมือด้วยสุดยอดจริงๆนะฮะแล้วก็อันดับที่3เนี่ยเป็นไต้หวันทั้ง2คนเลยนะครับคะแนนเท่ากันที่32นะโอ้โหไต้หวันนี่เขามีเกมรับที่แข็งแกร่งแล้วก็การเปิดบอลแรกที่ดีทำให้เขาเนี่ยนะฮะ สามารถเปิดบอลเข้าจุดแล้วก็เล่นเกมรุกได้เป็นอย่างดีอันนี้คือความแข็งแกร่งของไต้หวันก็บอลแรกนี่แหละนะครับทำได้ดีมากก็คือพื้นฐานการรับบอลค่อนข้างดีส่วนเราก็ไม่ได้น้อยหน้านะครับพื้นฐานการรับบอลก็ถือว่าทำได้ดีมากเลยนะครับก็ติด top score โลกไปอันดับที่2ของโลกทั้ง best digger แล้วก็ best receiver นะครับรับเสิร์ฟยอดเยี่ยมกับขุดบอลยอดเยี่ยมก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน เคยเห็นหลายๆลูกแล้วนะครับที่น้องสิริกันดาบินรับบอลเนี่ยก็ขอชื่นชมน้องทำได้ดีจริงๆนะครับอันนี้คือรายละเอียดในการแข่งขันค่ำคืนที่ผ่านมาแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดต่างๆของผู้เล่นด้วยแล้วก็ ผลงานของน้องๆ U19 ทีมชาติไทยขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับเดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตตารางการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งในรอบ 16 ทีมครับเราพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ